คุณวสินทร์นะคะ จากนครนายกอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่
เชิญครับ
สวัสดี
วสินทร์
พี่วสินทร์ครับ
ครับได้ยินไหมครับได้ยิน
เชิญ
ได้ยิน
ไหมครับ
ครับได้ยินครับครับ
ค่ะ
โอเค ผมมีปัญหาเกี่ยวกับพิพาทที่ดินภบท5นะครับ
ครับ
แปลงแรกผมซื้อมาวันที่3 มกราคม 51 นะครับ
เอางี้ดีกว่าพี่วสินทร์ไม่เล่ายาวงั้นอะเวลามัน
ครับ
อืม
น้อยนะพี่
ครับ
ค่ะ
เอาประเด็นว่าพี่ไปซื้อที่มือเปล่ามาแล้วมีปัญหาอะไรครับเอาเข้าเรื่องเลย
ครับครับ มีผมล้อมรั้วไว้14 ปีนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่ที่ติดกันเขามารื้อเสารั้วของผมออกตลอดแนวนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ ผมก็ได้แจ้งความทันทีเดือนมีนาคม64นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ผมซื้อมาปี51นะอันนี้ยืนยันไว้ก่อนปี51แล้วก็64เขาได้มารื้อเสารั้วของผมออกตลอดแนวด้านทิศ
ครับ
เหนือ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องละเอียดเยอะเอ
นะครับ
อื
ครั
าแล้ว
ม
บโอเค
ยังไงอืม
แล้วก็ ผมได้ไปแจ้งความทันทีทันใดวันเดียวกันนะครับแล้วระหว่างที่เรื่องยังคาอยู่ที่พนักงานสอบสวนสภ.นครนายกนะครับแล้วก็วันที่18กรกฎาคม64เขาได้บุกรุกเข้ามาด้านหลังบ้านผมแล้วก็ได้เข้ามาตัดต้นไม้แล้วเขาก็มาปลูกพริกปลูกอะไรของเขานะครับ ทีนี้ไอ้ผมเป็นคนต่างถิ่นผม ทำอะไรไม่ได้ ทีนี้ก็ผมไม่ได้ไปแจ้งความวันที่21กรกฎาคม64หลังจากบุกรุกเข้ามา3วัน
อืม
พี่วสินทร์กรุณาถามได้แล้วครับพี่ถาม
ครับ
ค่ะ
ได้เลยครับว่าเขาบุกรุกครับพี่นะตั้งแต่ปี 64บุกรุกทำลายรั้วเข้ามาต่อมาก็เข้ามาบุกรุกนะอาสินของ
เวลาเหลือน้อยแล้วเนาะอืม
ครับ
พี่อ้าวทีนี้แจ้งความไว้ทั้งสองกรณีแล้วปัญหาที่พี่ต้องการถามตอนนี้คืออะไรคดีไม่คืบหน้าหรือยังไงหรือเขาแย่งการครอบครองไปแล้ว
ครับ คดีคืบหน้า เรื่องขึ้นสู่ ชั้นอัยการบอกว่า ผู้บุกรุกได้ทำกินนะครับได้ทำกินแล้วเจ้าของที่ดินไม่ได้ทำกินแล้วก็รื้อรั้ว
อื ม
เสารั้วบางต้นมันจะหักเสียหายเนาะเขาบอกว่าไม่เป็นสาระยก
พี่วสินทร์แสดงว่าตอนนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องใช่ไหม
ไม่ฟ้อง ใช่ครับ แล้วให้ผมฟ้องแพ่งได้
แล้วก็ แล้วที่ดินนี้จะตกเป็นของผู้บุกรุกไหมถ้าที่ดูแนวคดี
มันเพราะว่าผมมีเอกสารที่อยู่ ในอบตนะครับอบต
ถามพี่วสินว่าถามวสินว่าตอนนี้พี่ได้ครอบครองที่ดินแปลงนี้แล้วหรือยังตอนนี้
อ๋อครอบไม่ได้ครอบครองครับเพราะว่ามันพิพาทกันอยู่ มันพิพาทกันอยู่ไม่ได้ครอบครอง
ยังไม่ได้ครอบครองแล้วใครครอบครองอยู่ก็คือคู่กรณีครอบครองอยู่หรือว่ายังไม่มีใคร
คู่กรณีก็ไม่ได้ครอบครองเพราะว่าที่มันเป็นที่พิพาทเพราะว่าศาลยังไม่ได้ชี้ว่ามันเป็นของใคร
ขึ้นศาลแล้วต้องรอศาลพี่ไม่ถามตรงนี้ครับ
อ๋อขึ้นศาลงั้นต้องรอนะคะต้อง
ไม่รอ
ศาลโอเค
รอศาลนะคะ
ศา
ค่ะ
ลชั้นต้นพิพากษาว่า เชื่อว่าโจทก์ไม่ได้ทำกินในที่ดินแปลงนี้นะครับ
มันสิ้นสุดหรือยังคะพี่หนอมยังไม่สิ้นสุดใช่ไหม
ตอนนี้ศาลชั้นไหนแล้วพี่
ทีนี้
อืม
ศาลชั้นไหนแล้ว
ศาลชั้นต้นครับ
ศาลชั้นต้นแสดงว่าพี่แพ้ในศาลชั้นต้นใช่ไหม
ใช่ครับผมแพ้ในศาลชั้นต้นครับ
จบตรงนี้ก่อน
ครับ
ถามจะถามอะไรเนี่ยโทรมาในเมื่อคดีค้างคาศาลอยู่พี่อุทธรณ์อยู่ใช่ไหม
รอคัดคำสั่งศาลภายใน10 วันนับตั้งแต่วันที่ 25เพื่อจะอุทธรณ์ครับ
เพื่อจะอุทธรณ์ใช่ไหม โอเคงั้นผมไม่พูดครับพี่หนึ่งคดีที่มีทนายความแล้วสองคดีที่อยู่ในการพิจารณาของศาลจะไม่มีความเห็นครับไม่ควรถามครับพี่ครับเพราะว่าหนึ่งพี่มี
ค่ะ
อ๋อไม่ควรถามนะครับ
ทนายสอง ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ในศาลผมคือมันเป็นความเห็นของพี่อ่ะ
ไม่ มีอะไรที่แนะนำบ้างครับ
ไม่มีอะไรแนะนำพี่ถ้าที่ผมดูนะพี่นะถ้าที่พี่เอ่ยขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะผมเห็นแล้วว่าพี่เป็นรองเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
เพราะหนึ่งพี่มีที่มือเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์และพี่ไม่ได้อยู่ในที่แค่ล้อมรั้วไว้วันดีคืนดีมีคนพังรั้วและเข้าไปอยู่นี่มันเข้าเกณฑ์การแยกการครอบครอง
อืม
ชัดเจนเลยพี่
ที่ <laughs> ท่านครับผมมีบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่11หมู่2ตำบลพรหมณีนะครับมีบ้านเลขที่อยู่ด้วยนะ
ก็ ถูกพี่ถูกต่อให้พี่มีถ้าคนจะแย่งกันพี่เข้าใจว่าแย่งการครอบ
ครับ
อืม
ครองกับครอบครองปรปักษ์ไหม
พี่เข้าใจสองคำนี้ไหมคะ
ครับ
เข้าใจสองคำนี้ไหม
เข้าใจครับ
พี่ไปอ่านความหมายของคำว่าแย่งการครอบครองกับครอบครองปรปักษ์และพี่จะเข้าใจเลยว่าทำไมศาลชั้นต้นถึงตัดสินให้พี่แพ้เนี่ยผมคุย
ครับ ครับ
อืม
กับพี่ตามนี้ก่อนพี่วศินจะไม่ก้าวล่วงนะคดีอยู่ในศาลแล้วก็พี่
ครับ ครับ
ถ้าเห็นว่าพี่ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลก็อุทธรณ์เสียภายใน30วันนะพี่นะผมคุยกับพี่ตามนี้นะ
นะคะ
เดี๋ยวความเห็นของผมนะครับ
ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็นแล้วต้องแบ่งเวลาคนอื่นยังมีคนอื่นรออยู่นะพี่นะขอบคุณครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าเรื่องอยู่ในศาลเนาะ
โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ผม
ะ